huawai กำลังสร้างนวัตกรรม 6G แล้ว เป็นนวัตกรรมเปลี่ยนโลก การแข่งขันนี้ไม่ได้หมายถึงการเป็นมหาอำนาจด้านเครือข่ายของจีนเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการเป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์ของเกมเทคโนโลยี อันเป็นกุญแจสำคัญที่สุด ที่จะนำพาประเทศนั้นๆ สังคมนั้นๆ ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองและความก้าวหน้า ทางเศรษฐกิจการเมืองและสังคมในระยะยาวอีกด้วย ท่านผู้ชมอาจจะมีคำถามว่าความแตกต่างที่แท้จริงระหว่าง 5G และ 6G คืออะไร หรือตอนนี้ใช้แค่ 5G ก็เพียงพอหรือเปล่า ผมจะมีคำตอบในเชิงเปรียบเทียบคือเทคโนโลยีการสื่อสารยุคที่ 4 หรือ 4G นั้นเหมือนกับการขับรถเร็วบนถนน 8 เลน แต่ขับแล้วก็มีคอขวดเป็นบางครั้งคราว แต่เมื่อก้าวสู่เทคโนโลยีการสื่อสารยุค 5G ก็อัปเกรดใหญ่ เป็นการเพิ่มทางหลวงหลายสาย หลายสิบสายพร้อมระบบนำทางที่ร่ำรื่นแต่สำหรับ 6G นั้นมันไม่ใช่การก้าวกระโดดด้านความเร็ว แต่มันเหมือนการสร้าง hub teleport ที่ละลายแนวคิดในเรื่องระยะทางด้วย 6G เป็นแนวคิดง่ายๆ เช่นการประมวลผลของอัลกอริทึมของปัญญาประดิษฐ์ AI จำนวนมหาศาลแบบฉับพลันก็คือ Real Time หรือการผ่าตัดระยะไกลรวมไปถึงระบบยานพาหนะไร้คนขับ ซึ่งขับเคลื่อนโดยระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ซึ่งอาศัยการประมวลผลโดย AI ทั้งยังมีเชื่อมต่อแบบ Real Time ซึ่งกำลังจะเป็นสิ่งที่ปฏิวัติในวงการคมนาคมในระยะเวลาอันใกล้นี้ท่านผู้ชมลองจินตนาการถึง 6G ว่าจริงๆแล้ว 6G คือการสร้างซูเปอร์ไฮเวย์ที่ครอบคลุมที่สุดในโลก รถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติสามารถรับการอัปเดตได้ภายในไม่กี่มิลลิวินาที ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน หรือศัลยแพทย์สามารถควบคุมแขนหุ่นยนต์ในเขตภัยพิบัติได้จากระยะทางหลายพันกิโลเมตรออกไป และเทคโนโลยีความจริงที่เสริมที่สมจริงสามารถ stream เข้าสู่บ้านเมืองได้โดยตรง เพื่อความบันเทิงหรือการศึกษา แม้แต่พื้นที่ชนบทอันห่างไกลหมู่บ้านหลังเขาก็มีโอกาสสัมผัสกับการปฏิวัติการเชื่อมต่อที่สามารถลดช่องว่างทางดิจิทัลได้สำเร็จ ความก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่ของ huawai ในด้านการสื่อสารรับส่งข้อมูลในระบบเทราเฮิรตซ์ความถี่สูงทำให้ huawai แตกต่างสามารถส่งข้อมูลได้เร็ว 5G ถึง 1,000 เท่า โดยเฉลี่ยทำให้เข้าถึงข้อมูลขนาดใหญ่ได้ในเวลาไม่กี่วินาที เช่น สตรีมมิ่งวิดีโอที่มีความละเอียดสูงทำให้ IoT Internet of Things เร็วเสถียรมากขึ้นด้วยช่องสัญญาณที่กว้างขึ้น ซึ่งมีความสำคัญต่อความสามารถในการใช้งานของ 6G ขณะที่คู่แข่งกำลังดิ้นรนเลียนแบบและเดิมพันกับโลก แต่ huawai ว่า huawai ทำได้ยังไงอย่าลืมว่า huawai นี่คือ huawai บริษัทที่ต้องเผชิญกับวิกฤตความท้าทายมากกว่าบริษัทอื่นในโลก huawai เป็นบริษัทเดียวเทคโนโลยีโดนโจมตีด้วยสงครามการค้าถูกรัฐบาลตะวันตกขึ้นบัญชีดำคว่ำบาตรถูกห้ามเป็นพันธมิตรจำกัดการซื้อขายชิปแทบจะล้มละลายไม่สามารถแข่งขันในตลาดได้huawai ถูกบีบให้เข้าสู่โหมดเอาตัวรอดเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาแต่ huawai ไม่เพียงแต่เอาตัวรอดเท่านั้นยังเจริญรุ่งเรืองเพิ่มขึ้นกว่าเก่าอีกด้วยถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ผมเคยพูดไปแล้วท่านผู้ชมว่าการกลับมาสำคัญของ huawai คือการเปิดตัว huawei Mate 60 Pro มือถือที่รองรับการโทรผ่านดาวเทียมและเครื่องแรกของโลกในตลาดสมาร์ทโฟนเมื่อเดือนสิงหาคม 2566 ได้สร้างความตื่นตะลึงประหลาดใจกับบรรดาคนในซิลิคอนแวลลีย์นักการเมืองสหรัฐที่คิดว่ามาตรการคว่ำบาตรของวอชิงตันต่อบริษัทจะหยุด huawai ได้แต่ยิ่งบีบ huawai ยิ่งทุ่มเทพลังเพิ่มงานวิจัยนวัตกรรมเป็น2เท่าบริษัทได้ปรับปรุงโฟกัสด้านนวัตกรรมตนเองในวันนี้ผลลัพธ์จากความยืดหยุ่นของพวกเขาก็เปล่งประกายสดใสแม้จะต้องเผชิญหน้าคู่ต่อสู้ทางภูมิรัฐศาสตร์ก็ตามเราจะเล่าเรื่อง 6G กับแสนยานุภาพทางการทหารให้ฟังความน่าตื่นเต้นเทคโนโลยี 6G สามารถจะพัฒนาระบบอาวุธการป้องกันการทหารได้โดยการทดสอบพิสูจน์ว่าอาวุธที่มีความเร็วเหนือเสียง 5 เท่าสามารถใช้ 6G ในการตรวจจับเป้าหมายในการสื่อสารได้ทำให้จีนพุ่งเป้ามุ่งนำเทคโนโลยี 6G ไปใช้ในการทหารก่อนเป็นอันดับแรกเนื่องจากสำหรับกองทัพแล้วประสิทธิภาพนั้นมีความสำคัญสำหรับการแข่งขันด้านเทคโนโลยีอาวุธและสนามรบด้านแสนยานุภาพของการทหารอีกด้วยด้วยเหตุนี้ท่านผู้ชมครับการฟันฝ่าอุปสรรคของ huawai ในช่วงที่ผ่านมาเปรียบเสมือนนักวิ่งมาราธอนที่ถูกบังคับให้วิ่งไปด้วยแบกหินไปด้วยขึ้นเนินแต่ละก้าวนั้นต้องหนักลำบากยากเย็นกว่าเดิมแต่นักสู้อย่าง huawai ไม่วิ่งเพียงแต่เข้าเส้นชัยเท่านั้นยังข้ามเส้นชัยได้ในฐานะผู้นำเทคโนโลยี 6G ซึ่งไม่ใช่แค่การเพิ่มอัตราความเร็วในการส่งผ่านข้อมูลแต่ยังหมายถึงการควบคุมโครงสร้างพื้นฐานและเศรษฐกิจดิจิทัลที่กำลังเจริญเติบโตในอนาคตอีกด้วยผมขอสรุปเรื่องนี้ครับเรื่องราวความสำเร็จล่าสุดของ 6G เป็นเครื่องพิสูจน์การปรับตัวยืดหยุ่นและการสร้างสรรค์ของ huawai บริษัทเทคโนโลยีแถวหน้าของจีนในด้านนวัตกรรมภายใต้แรงกดดันที่มีเป้าหมายในการบรรลุ ยุคแห่งปัญญาความก้าวหน้าครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียวแต่ยังเกี่ยวกับพลังสู้กลับอีกด้วยจะเห็นได้ว่าการแข่งขันเพื่อ 6G ของ huawai นั้นมีความหมายมากกว่าความเร็วของอินเทอร์เน็ตแต่ยังเกี่ยวกับการที่ประเทศจีนกำลังจะเป็นเจ้าของโครงสร้างพื้นฐานด้านโทรคมนาคมและสารสนเทศในอนาคตซึ่งไม่เพียงแต่กำหนดนวัตกรรมเท่านั้นแต่ยังรวมถึงภูมิรัฐศาสตร์ด้วยซึ่งจีนอเมริกาและยุโรปกำลังแข่งขันกันเพื่อครองความได้เปรียบบนพื้นที่โลกดิจิทัลในอนาคตขณะที่อเมริกามีบริษัทอย่าง Qualcomm และ Apple ที่กำลังทุ่มทรัพยากรมหาศาลให้กับความพยายามนี้ขณะที่ยุโรปก็มีการพัฒนาเครือข่าย 5G อย่างเชื่องช้าท่านผู้ชมที่เคยไปอยู่ที่อเมริกาและยุโรปคงทราบดีว่าเครือข่ายอินเทอร์เน็ตโดยเฉพาะ 5G ในอเมริกาและหลายประเทศในยุโรปนั้นอาจจะมีให้บริการแต่ไม่เสถียรเลยท่านผู้ชมทราบใช่ไหมพื้นที่การให้บริการก็ไม่ครอบคลุมแม้กระทั่งกับบ้านเรานับประสาอะไรกับประเทศจีนรายงานล่าสุดจากสำนักข่าวซินหัวเมื่อปลายปี 2567 ที่ผ่านมานี้ระบุว่าท่านผู้ชมพร้อมหรือยังจีนตอนนี้มีสถานีฐาน 5G ท่านผู้ชมรู้มากี่แห่ง 4,100,000 แห่งแล้วสถานี 5G 4 ล้านแห่งเป้าหมายต่อไปใน2ปีข้างหน้า 2570 ผู้ใช้เครือข่ายไร้สายทั่วประเทศจีนซึ่งกว้างใหญ่ไพศาลมากกว่า 85% จะต้องเข้าถึงโครงข่าย 5 ปีและก็จะถึงเวลาที่ต้องเปิด 6G จาก 5G เป็น 6G เทคโนโลยีที่เปรียบเทียบได้กับการแข่งขันทางอวกาศระหว่างสหรัฐกับสหภาพโซเวียตแต่เป้าหมายในการแข่งขันนั้นไม่ใช่เรื่องการลงจอดบนดวงจันทร์อีกต่อไปแต่มันเป็นเรื่องการสร้างรากฐานของการเชื่อมต่อสำหรับทศวรรษหน้าที่กำลังจะมาถึงท่านผู้ชมครับชัยชนะการแข่งขันนี้ไม่ได้หมายถึงการเป็นมหาอำนาจด้านเครือข่ายของจีนเท่านั้นแต่ยังหมายถึงการเป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์ของเกมเทคโนโลยีอันเป็นกุญแจสำคัญที่สุดที่จะนำพาประเทศนั้นๆสังคมนั้นๆไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองและความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจการเมืองและสังคมในระยะยาวอีกด้วย